มันเป็นรายการที่แปลกใหม่ เพิ่งเคยมีครั้งแรกกับกติกานี้ แล้วก็รู้สึกสนุกดี น่าสนใจ แข่งในครั้งนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเน้นความพอดี เน้นทรงรถไว้ก่อน ไม่เน้นความเร็วครับ
แปลกใหม่ดีครับ ก็น่าสนใจดีครับทำรถ mini four wheel ในงบที่จำกัด ทุกคนมีงบเท่ากัน แล้วก็มาแข่งกันครับ ถ้าดูจากลายสนามน่าจะเป็นเรื่องเบรกครับ ถ้าเซตเบรกให้ดีก็น่าจะช่วยได้เยอะครับ
Mastermind เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าสนุก แล้วก็คือดูจากคอนเซปต์ของทางผู้จัด แล้วก็ดูจาก รถที่เอามาใช้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงที่น่าจะสนุก เพราะว่า สนามแรกจะเป็นโครง TZ นะครับ ก็วันนี้อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยทำรถออกมาประมาณไหน
เป็นอะไรที่แบบท้าทายมากครับ ก็ไม่เคยเล่นมาก่อนครับ
กติกาใหม่ มันหมายถึงว่า 1,250 บาทจำกัดงบเท่านี้ เราจะสามารถใช้ชุดแต่งอะไรบ้าง ที่จะพิชิตสนามนี้ได้ อันนี้คือไม่ได้อยู่ที่การเก่งหรือไม่เก่งละ มันอยู่ที่กลิ่นของนักแข่งแล้วตอนนี้
ใจจริงที่มาวันเนี้ยคืออยากมาวัดกึ๋นตัวเองว่าด้วยงบประมาณเท่านี้ สามารถทำได้ยังไงแล้วสู้กับคนอื่นได้ไหม
3 2 1เริ่มสนามได้ค่ะ
ทุกคนพร้อมไหมครับ การแข่งขันในรอบนี้เริ่มขึ้น 1 2 3
เราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะผู้ที่ตกรอบแรกกันนะคะสำหรับเบอร์ 14 นะคะนั่นก็คือคุณพีนั่นเองนะคะถามความรู้สึกคุณพีนิดนึงค่ะวันนี้ รู้สึกยังไงคะที่มาแข่งรถในวันนี้ค่ะสนุกไหมคะ
สนุกมากครับ แล้วก็กดดันมากด้วยฮะ เพราะว่าถึงผมจะมาถึงเป็นคนสุดท้าย แต่ผมก็ตกรอบเป็นคนแรกนะฮะ
ใช่แล้วค่ะคือจริงๆแล้วจะเชื่อว่าจริงๆแล้วคุณพีเนี่ยมีศักยภาพนะคะแต่เพียงแค่ว่าเวลาเนี่ยมันไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ
มีข้อผิดพลาดด้วยครับ เลือกมอเตอร์ผิดฮะ ใช่เลือกมอเตอร์ไม่
อ๋อเรื่องมอเตอร์
match กับสนาม แรงเกินไป แต่ว่ามันเป็นคอนเซปต์ ยอมหลุดรางดีกว่าเข้าที่3ฮะ
คอนเซปต์ของคุณพีนะคือยอมหลุดรางนะคะดีกว่าเข้าที่3นั่นเองนะคะนั่นก็หลุดไปก่อน <laughs> รอบแรกนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะอยากจะชวนเชิญเพื่อนๆในรอบต่อๆไปไหมคะว่าให้มาแข่งไหมคะกับกติกาใหม่ๆแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นความท้าทายนะฮะ อยากให้มาร่วมกันเยอะๆ สนุกมากครับผม
ขอบคุณคุณพีมากเลยค่ะขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะคะ พี่เบ้ค่ะวันนี้ความรู้สึกที่มาแข่งขันในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เบ้
สนุกครับเพราะว่าไม่ได้เล่นไอ้นี่โอ้โหมาเป็นหลายสิบปีแล้วครับเพราะฉะนั้นกลับมาใหม่ครั้งหนึ่งนี้ก็สนุกดีครับ
แล้วก็ในเวลาที่จำกัดอย่างนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ทำไมวันนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนคะ
คือมันจำกระบวนการไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นต้องมารื้อฟื้นใหม่หมดเพราะฉะนั้นมันเลยทำช้าครับแต่งอะไรไม่ทันเลยครับ
ภายในระยะเวลารู้สึกว่าพี่เบ้มาช้ากว่าปกติด้วยนะคะก็ประมาณชั่วโมงครึ่งได้นะคะแล้ววันนี้ค่ะอยากให้พี่เบ้นะคะกล่าวเชิญชวนให้เพื่อนๆมาร่วมแข่งขันกับกฎกติกาใหม่นี้นิดนึงค่ะ
ก็อยากเชิญชวนนะใครที่นิยมชมชอบรถแบบนี้เนี่ยก็มาแข่งขันกันเพราะว่ากฎกติกาเนี่ยทำให้เรามีความเสมอภาคกันเพราะมีการจำกัดงบประมาณเพราะนั้นเนี่ยแล้วก็มีเวลาที่จำกัดเพราะนั้นเนี่ยอยู่ที่จินตนาการสร้างสรรค์จริงครับเพราะนั้นมาเล่นกันครับ
3
รอบที่1ผ่านไป
นี่นะคะก็คือโฉมหน้าผู้ชนะในวันนี้นะคะของ The Mastermind Mini 4 Wheel Drive 2020 นะคะที่ Tamiya Premium Club แห่งนี้นะคะค่ะและนี่ก็คือคุณอูนะคะและนี่กับรางวัล The Winner นะคะก่อนอื่นค่ะต้องขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะคุณอูมีรู้สึกไงกับการแข่งขันในวันนี้คะที่เป็นการแข่งขันที่ไม่เหมือนใครในประเทศไทยมาก่อนเลยค่ะ
ก็รู้สึกแปลกใหม่ดีครับก็ตอนที่ได้ยินโจทย์ก็ ทำการบ้านนิดนึงก็เลยคิดว่าจะลองใช้ item ที่ไม่ค่อยมีคนเคยใช้ดูมาทำอุปกรณ์รถครับ
แล้วก็ตื่นเต้นไหมคะกับระยะเวลาเพียงจำกัดเพียง 2 ชั่วโมงในการที่เราจะแต่งรถในมูลค่า 1,250 บาท
ก็ตื่นเต้นครับมือสั่นเลยครับ ครับ
สำหรับของพี่อู๋นะคะก็คือจะไม่เหมือนใครด้วยนะคะ สังเกตว่าข้างหลังนี้นะคะจะมีการดัดแปลงนะคะ ใช้ประแจตรงนี้คิดได้ยังไงคะพี่อู๋
มันเหลือครับในกล่องแล้วดูอาการรถแล้วมันต้องหาอะไรมาถ่วงข้างหลัง แล้วเหลือบไปเห็นพอดีก็เลยเอามาดัดแปลงดูครับ
และนี่ก็คือเข้ารอบมาตลอดนะคะสำหรับหมายเลข 2 ของเรานะคะ พี่อู๋ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ งวดหน้าจะมาแข่งกับเราอีกไหมคะ
ไม่พลาดครับ
นะคะและอยากให้พี่อู๋นะคะ เชิญชวนนะคะ เพื่อนๆที่จะมาแข่งในรอบต่อๆไปอะค่ะ ขอให้พี่อู๋เชิญชวนนิดนึงนะคะ
ก็มาแข่งกันเยอะๆครับมันเป็นกิจกรรมที่ใช้สมองครับในงบประมาณที่เราจำกัดก็ลอง ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองดูครับกับกิจกรรม Mini 4 Wheel Mastermind ครับ
นี่นะคะก็คือโฉมหน้านะคะของผู้ได้รับรางวัลที่ 2 ผู้ชนะเลิศของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือน้องเทียนนั่นเองนะคะ ถามน้องเทียนนิดนึงนะคะสำหรับการแข่งขันในวันนี้ค่ะรู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นมากครับผมรู้สึกแบบ ก็ไม่เคยแข่งแบบนี้มาเหมือนกันครับแต่แบบปกติก็เล่นๆมาก็ ธรรมดาเข้าสมัครธรรมดาครับแต่อันนี้มันด้วยงบจำกัดครับ ว่าเราจะเซ็ตรถยังไง จนเข้ารอบสุดท้ายได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นการฝึก skill นะคะของผู้เข้าแข่งขันแล้วก็เป็นเท่าเทียมกันหมดทุกคนนะคะสำหรับการเลือกอุปกรณ์ในราคา 1,250 บาท แล้วก็ระยะเวลาการประกอบ 2 ชั่วโมงใช่ไหมคะตอนที่ประกอบนี่ตื่นเต้นไหมคะมีการทำการบ้านมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ไม่มีเลยครับมารีสดหน้างานเลยครับ ใช่
อ๋อเจ๋งมากๆนะคะ
ครับ
แล้วก็อยากให้น้องเทียนนะคะกล่าวถึงความประทับใจนะคะแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆนะคะที่อยากจะมาเข้าแข่งขันในวันนี้หมายถึงว่าในรอบต่อๆไปอะค่ะ
ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับมาลองร่วมสนุกกันครับผม มันไม่ยากอย่างที่คิดครับครับผม
ค่ะโอเคและนี่ก็คือเสียงของผู้ชนะนะคะ ลำดับที่2นะคะแล้วก็กับรถหมายเลข8ของเขาค่ะน้องเทียนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะและนี้นะคะก็คือโฉมหน้าของผู้ชนะนะคะอันดับที่ 3 นะคะของเราในวันนี้นะคะน้องวินนะคะกับรายการ
ครับ
The Mastermind Mini 4 Wheel Drive 2020 ที่ Tamiya Premium Club แห่งนี้นะคะค่ะก่อนอื่นนะคะต้องถามน้องวินนิดนึงค่ะสำหรับรู้สึกยังไงกับการแข่งขันในวันนี้บ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากเลยครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถคันแรกที่ผมประกอบเองครับ
โอ้
ครับ
ประกอบเองเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีหรือเปล่าคะใช่ไหมคะแล้วก็ชนะได้ลำดับที่
ใช่ครับผมใช่ครับ
3 ขนาดนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็รู้สึกยังไงกับกฎกติกามารยาทใหม่ๆที่มีเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่ Tamiya Premium Club เป็น คนคิดค้นกฎขึ้นมาคะ
ก็เป็นการเล่นที่ตื่นเต้นนะครับท้าทายแล้วก็มีเวลาจำกัดดังนั้นเราก็ได้ต้องคิดต้องวางแผนล่วงหน้าต้องทำอะไรที่เราไม่เคยคิดมาก่อนก็สนุกมากเลยนะครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะก็อยากให้น้องวินนะคะช่วย เชิญชวนนะคะเพื่อนๆนะคะที่อยากจะมาร่วมสนุกอย่างพวกเรานะคะ นิดนึงเลยค่ะ
ก็อยากเชิญชวนนะครับว่าการแข่งแบบนี้ก็เป็นการแข่งที่ไม่ซ้ำใครนะครับแล้วก็ได้ท้าทายได้ใช้ความคิดนะครับผมคิดว่าเป็นความท้าทายที่ทุกคนน่าจะมาลองด้วยกันนะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณน้องวินมากๆเลยนะคะยินดีด้วยค่ะ
ครับ ครับ